เฮ้ยแม่ แกตานใหม่ดิ แกตานใหม่ดิ ไปไป เฮ้ย เสียงได้ดังรถแก
โซ่ โซ่มันหย่อน
อะไรนะ
โซ่ โซ่รถ
โซ่หย่อน
เออ
รถแกมันมีโซ่ด้วยไง
รถมันไม่มีโซ่มันจะไปยังไงวะ
แกลงนี่แกลงดิ รถแกโซ่หย่อน
เออ ก็มันดัง
ไม่ และรถแกเนี่ยมีโซ่ด้วย
ไม่ใช่ อันนี้รุ่นอะไรนิว
ฟีโน่
เป็นอะไร
รถมันไม่มีโซ่แล้วมันจะไปยังไง
ออโตเมติกใช่ไหม
รถไม่มีโซ่
รถแกมีอะไร
รถมันก็ต้องมีโซ่ทุกคันแหละ
เขาบอกว่ารถเนี่ยมันมีโซ่ รถถ้ารถไม่มีโซ่มันจะไปยังไง
เออ
กูถามมึงหน่อยดิ รถไม่มีโซ่จะไปไงอ่ะ
ช่าง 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 ช่างแล้ว
นี่แกมานี่เร็ว
มานี่เลย มานี่เลย
รถแม่โซ่หย่อน
โซ่หย่อน
เขาจะให้แกตั้งโซ่เนี่ยช่าง
ตั้งโซ่คันเนี้ย
แกตั้งได้เปล่า
แกตั้งได้เปล่า
โอ้ ตั้งไม่ได้อะ
มันดังตะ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 
เขาบอกเขาตั้งไม่ได้ ตั้งโซ่ไม่ได้คันเนี้ย
เขาถามว่ารถไม่มีโซ่เขาจะวิ่งยังไง เอ้า รถมันก็ต้องมีโซ่
รุ่นนี้ก็ใช้สายพาน
โอ้โห นี่แกออกเนี่ย ฟีโน่มันก็เป็นสิบสิบปีแล้วเนี่ย
แกขี่
แกเพิ่งรู้ว่ามันมีโซ่
ก็ข้าเคยขี่มันก็มีโซ่
แกเข้าใจมันมีโซ่
อ๋อ แสดงว่าตอนที่พี่ฝ้ายอยากได้ พี่ฝ้ายบอกเขาว่ามันมีโซ่เลย
อ๋อ นี่แต่ไปหลอกเขา เขาคนแก่นะเขาจะไม่ให้ซื้อรถสายพานจะพังไว
เออ
ไอ้นี่ไปหลอกเขาบอกว่ามันใช้โซ่ มึงนี่สุดจริงๆ หลอกแม่ประมาณ 10 กว่าปีแล้ว
โอ้โห 10 กว่าปีเนาะ จะ 20 ปีเนาะ
นี่หลอกแม่ยายประมาณ 10 กว่าปี
โอ้ 10 กว่าปี
บอกว่ารถอันเนี้ยมันใช้โซ่ เขาก็คิดว่า
10 กว่าปี
ใช้โซ่มาตลอด ช่าง เดี๋ยวแกตั้งให้เขาด้วย ตั้งโซ่
ไม่รู้จะตั้งยังไงเลยรุ่นเนี้ย
อะไร